รู้ว่าพวกเขาเหล่านี้มีพลังงานด้านดีที่พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณการเงินของฉันนะที่จากนี้ไป ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ทุกเหรียญทุกสกุลเงิน ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ฉันได้รับการเงินอุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอดเวลา ขอบคุณพระคลังสวรรค์ที่เปิดประตูสวรรค์ให้กับฉันได้ผลิดอกออกผลทางด้านการเงิน จริงๆแล้วฉันได้รับเงินทองมากมายมหาศาลเพียงแต่ฉันอาจจะขาดการสำนึกรู้คุณ วันนี้ฉันขอเปิดประตูทางการเงินของฉันตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติฉันขอเปิดการเงินทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินให้ไหลมาเทมาหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกเหรียญทุกแบงค์ทุกสกุลเงินที่รินไหลเข้ามาหาฉันดั่งสายน้ำฉันรับรู้ว่าพวกเขาเหล่านี้มีพลังงานด้านดีที่พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนฉันตลอดเวลา ขอบคุณการเงินของฉันนะที่จากนี้ไป ขอบคุณ
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โปรดเปิดทรัพย์
โปรดเปิดทรัพย์
เปิดทิศเปิดทาง
เปิดที่เปิดทาง
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
ให้กับลูกคนนี้
ให้กับลูกคนนี้
ได้พลิกชีวิต
ได้พลิกชีวิต
อย่างมหัศจรรย์ใจ
อย่างมหัศจรรย์
เปลี่ยนแปลงชีวิต
เปลี่ยนแปลงชีวิต
ราวกับปาฏิหาริย์
ราวกับปาฏิหาริย์
มีเกราะแก้ว
มีเกราะแก้ว
คุ้มครองตัวเอง
คุ้มครองตัวเอง
และผู้อื่น
และผู้อื่น
ตราบนี้
ตราบนี้
จนนิจนิรันดร์
จนนิจนิรันดร์
เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อข้าพ
มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้ว
มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่อง
ด้วยสัมมาอาชีพด้านดี
ด้วยสัมมาอาชีพ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ขอผลบุญนั้น
ขอผลบุญนั้น
จงกลับคืน
จงกลับ
สู่มหาเทพเทวาทุกๆพระองค์
สู่มหาเทพเทวาทุกพระองค์
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่ชั้นบาดาล
สิบสี่ชั้นบาดาล
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ได้รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้ว
ได้
ความคิดอย่างนี้มันผิดมากอะไม่อยากให้ลูกลำบากถ้าลูกไม่ลำบากลูกจะรู้เหรอคุณค่ามันคืออะไร
ซี เคเคยทำงานพาร์ทไทม์ไหมครับ
เคยครับเคยครับจริงอยู่อเมริกาพาร์ทไทม์มีทำงานเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น babysit ดูลูกให้คนอื่นระหว่างที่พ่อแม่ไปเดทกันหรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟที่มหาลัยก็เคยเป็นเหมือนกัน I ได้แบบวันละพันอย่างเงี้ยถ้า I จะอยากได้กระเป๋าสองหมื่นเนี่ย I ต้องทำยี่สิบวันเลยนะมันคุ้มค่ากับยี่สิบวันหรือเปล่าคือมันจะเริ่มคิดอย่างเงี้ยการที่ไปทำงานจริงๆในระหว่างเนี้ยได้เรียนรู้มากกว่าห้องเรียนแบบเป็นร้อยเท่าอ่ะถ้า you เป็นเด็กที่อยากหาเงินอย่าไปสนว่าคนรอบข้างจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อ่ะเดี๋ยววันหนึ่ง you ประสบความสำเร็จอ่ะเพื่อนจะเข้ามาเองสิ่งที่ช่วยเหลือซีเคได้ตอนเด็กอ่ะเพราะซีเคไปอเมริกาคนเดียวไม่มีพ่อแม่ได้เด็กนะครับต้องสั่งอาหารเองอ่ะก็เลยรู้ว่าเฮ้ยถ้าวันนี้อยากกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะอีกยี่สิบเก้าวันอ่ะ I ต้องกินที่บ้านแต่ถ้ากินที่บ้านสามสิบวันอ่ะ I ก็สามารถเก็บเงินได้มากขึ้นพอเอาเงินก้อนนี้มันตีมูลค่าเป็นเวลาปั๊บอ่ะ เรารู้เลยว่าคุณค่าของเงินคืออะไร แต่ถ้าเอาเงิน credit card พ่อแม่มารูดอย่างเงี้ยมันง่ายอ่ะโลกนี้มันไม่ได้ง่ายแบบว่าเอา credit card มารูดจนไปไม่ใช่เหมือนกันครับให้ลูกรู้ว่ามูลค่าของเงิน
สิ่งที่ทำให้คนธรรมดาประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ ไม่ใช่ว่าเขาทำในสิ่งที่มันยาก หรือทำในสิ่งที่มันไกลเกินตัวนะคะ แต่เขาทำในเรื่องที่เขาทำได้ แต่ทำสม่ำเสมอทำทุกวันทำแม้กระทั่งไม่มีอารมณ์จะทำแต่ก็ก้าวข้ามผ่านอารมณ์ตัวเองได้ ไอ้ที่เขาบอกว่าไลฟ์ทุกวันเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จได้ คุณลองไลฟ์ เก้าสิบ วัน เก้าสิบ ไลฟ์สิคะ คุณจะรู้ว่าผลลัพธ์มีจริง อัดคลิปลงเพจ อัดคลิปลง Facebook และคลิปเราก็ไม่ได้ perfect แล้วจะมีคนมาดูเราเหรอ คุณลองสิคะ อัดคลิปนะคะ สัก เก้าสิบ คลิป เก้าสิบ วัน แล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่คุณตามหามาทั้งชีวิต จริง ๆ แล้วความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกลตัวค่ะ แต่มันอยู่ในตัวคุณตั้งแต่แรก เพียงแค่คุณลุกขึ้นมาลงมือทำสองมือสองเท้า และความสำเร็จจะเป็นของคุณ ด้วยรักครูซ่าค่ะ
หนึ่งนาทีนี้อาจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลก็ได้ค่ะ คุณเชื่อหรือไม่คะว่าการที่เราเปลี่ยนความคิดตัวเองภายใน ยี่สิบเอ็ด วันชีวิตเราจะเปลี่ยนใหม่ ในหนังสือระดับโลกหลายเล่มนะคะ เขียนไว้ว่าการที่เราจะสร้างนิสัยที่ดีขึ้นมานั้นและมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงค่ะ นิสัยที่ดีขึ้นมานั้นและเปลี่ยนแปลงชีวิตดีได้จริงทำอย่างไรคะ นั่นคือการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ โดยปกติเราจะมีอารมณ์ลบมาตลอดเลย และเราไม่ทันสังเกตค่ะ เทคนิคเปลี่ยนชีวิตใน ยี่สิบเอ็ด วันคือการรัก
Buried in my soul, like California gold. Found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby.
สิบอย่างที่จะทำลายชีวิตช่วงวัยสามสิบของคุณคือหนึ่งนะครับคาดหวังให้คนอื่นมาแก้ปัญหาของคุณให้นะฮะมันเลยเวลานั้นไปละนะครับสองทำโดยไม่คิด สามผัดวันประกันพรุ่งเยอะๆนะครับสี่ ปล่อยให้ตัวคุณเนี่ยถูกกำหนด โดยมาตรฐานของคนอื่น ห้า บ่น แต่ไม่ทำอะไร บ่นแต่ไม่แก้ปัญหา หก ไม่ดูแลสุขภาพ เจ็ดไม่มีเป้าหมายในชีวิต แปดไม่ยืนหยัดเพื่อตัวเอง เก้าปล่อยให้คนอื่นมาหาผลประโยชน์จากคุณและสิบนะฮะ ยอมเพียงเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันรู้สึกเออสบายก็เลยยอมนะครับ สิบอย่างที่จะ
ภาษาทุกภาษาที่เขาสะถงส่งออกมา มันจะบ่งบอกคุณภาพของจิตใจเขา บางคนดูแก่ก็จริงแต่โน่จิตใจยังเด็กอยู่ บางคนดูมีการศึกษาก็จริง แต่สำหรับพี่คนที่มีการศึกษาไม่ใช่คนที่เคยเรียนหนังสือ แต่เป็นคนที่มีจิตใจที่พัฒนาแล้ว รู้เท่าทันตัวเอง พี่ถึงเรียกว่าคนที่มีการศึกษา เพราะไม่งั้นพี่ก็เรียกว่าก็แค่คนเคยเรียน มีคนภาษาทุกภาษาที่เขาสะถงส่งออกมา
สบายไม่เดือดร้อนไร แต่กูเองมึงต้องเข้าใจกูไม่มีอะไรเหมือนคนอื่นเขา เช้าก็ทำงานตกเย็นก็ทำงาน กลับบ้านไม่เคยมอง
ความจริงคือที่ตรงนั้นไม่ต้องมีฉันก็ได้ เธอไม่ได้รอสักอะไรกับฉันอยู่แล้ว เธอก็มีคำตอบ
ยิ่งคุณเก่งมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งเกลียดคุณมากเท่านั้น คุณเชื่อไหมครับ มาลองฟังดู คุณจะเห็นด้วยกับผมไหมครับ ยิ่งคุณเก่งมากเท่าไหร่ คนก็ยิ่งเกลียดคุณมากเท่านั้น ยิ่งคุณดีขึ้นเท่าไหร่ คนที่รำคาญคุณก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะความดีของคุณจะแสดงให้เห็นว่าบางคนนั้นไม่ดีพอ ดังนั้นเมื่อคุณดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะถูกวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้น ถ้าไม่มีคนอื่นมาอิจฉาตัวคุณเลย นั่นแสดงว่าตัวคุณยังธรรมดาอยู่ สำหรับคนที่มาอิจฉาคนนี้ อย่าลดค่าของตัวเองลงเพื่อเอาใจพวกมัน ให้พวกมันไสหัวไป ยิ่งคุณ
ใครจะว่าช่างแม่มึงใครจะว่าช่างแม่มึงอย่าไปสนใจ มันจะวิพากษ์เหี้ยอะไรช่างมัน มันจะวิพากษ์หาเหี้ยอะไรช่างแม่มัน เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง แค่เนี้ยใครจะว่า
เรื่องบางเรื่องบางครั้งเชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่ เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดนะคะ เชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่ หมายความว่าถ้าเรื่องราวดีๆ ที่เราดูฟังรู้สึกหรือใครมาพูดอะไรกับเรา สิ่งดีๆต่างๆ ค่ะ ถ้าเราจะเชื่อเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งดีๆ ที่มีคนอื่นเขาเอามาบอกเรา หรือเราจะสร้างความสุขดีๆ เอ้ย เราจะเชื่อมันก็ไม่น่าแปลกนะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราโง่นะ ถ้าเราจะเชื่อแล้วเรามีความสุข กลับกันค่ะ การที่เราเชื่อยากสิ่งดีๆ ว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันยาก มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มีเงื่อนไขมากมาย ถ้าคิดว่าแบบนั้นฉลาดก็ทำไปนะคะสำหรับครูสิตาในวันที่ยากจนอยู่ห้องเช่าอยู่ครูเปลี่ยนความเชื่อค่ะ จากคนที่เชื่อยากนะคะด้านบวกบวกว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ อนุญาตตัวเองให้เชื่อค่ะ และฝึกฝนฝึกฝนมันค่ะสามเดือนครูปลดหนี้ได้สิบล้านเลย จากการฝึกความเชื่อและลงมือทำงานที่รวยได้นะคะ ดังนั้นไม่ใช่ว่านอนแคะดือดมแล้วก็เงินจะเข้าทำงานที่รวยได้ด้วยลูก
เราทุกคนจำเป็นต้องหาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองให้เจอนะครับ เพื่อที่เราจะได้ชาร์จแบตกายชาร์จแบตใจ กลับมามีชีวิตอย่างมีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง